ขนาดในโลก
The concede bonus. We all saw this coming.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
ไปบนนะมันไม่ได้รู
ไม่ทันแล้ว
วันนี้ก็อยู่ผมนนเน่นะครับ
นได้
วันนี้กับฮีโร่ Prophet หรืออีกานั่นเองนะเรียกง่ายๆก็อีกานะเห็นมีคนขอมาสักพักแล้ว ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยเล่น แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นแบบไหนนะ
ศัตรูหายไป
skill ทีมเขาค่อนข้างเยอะ
ไอ้นน
ฮะ
กระบิงมันเจ็บสัตว์เลยครึ่งหลอด
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ทางนี้
กูไปไม่ทันอ่ะ มึงเล่นเองได้ปะล่ะ ไล่มันได้อยู่
ที่สโลใส่คุยสัตว์
มึงโดน slow อ๋อ มัน up 3 Kinesis ไปนะ มันดู skill 1กูไว้ ผมคงเล่นแบบ
วิ่งไปไหนวะ
semi semi อ่ะเพื่อน
ไหนอะหายเหี้ย
Wind Walk Thunder Cloud อะไรเงี้ย มันเดินขึ้นไปข้างบนเปล่า
ดึงคลิปเรียบร้อย
นะกูไอ้นี่คีปอยู่ Kinesis ก็เจ็บ
เดี๋ยวแม่งมัดทำไมมันมุ่งหน้ามาทางนี้มันได้รูนวอล์กเหรอ
เพื่อนว่าไปว่ามันมีกลางมันหายอ่ะ ก็ไม่รู้มันหายไปไหนเนี่ย ยังไม่โผล่เลย
เป๊ปเดินมาข้างล่างเหี้ย เอ้ยเป๊ปพี่อะไรตัวเนี้ยแม็กมัด
ยังมัดนะเห็นไหม
อ๋อเดินมาซื้อยาไอ้สัส
<laughs> จะได้นะบอลคีบเข้า
แป๊บนึงเพิ่มมานาน ได้นะ
จะเอาใช่ไหม
เออ
ยิงเลยยิงเลยติดนกเอี้ยงกูอยู่ เดินได้เดินได้เดินมา อันติยังไม่อัพดีไหมเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะคงยังไม่ค่อยได้ใช้หรอกมั้ง
Regeneration.
โอ้ยังไปตัดรูล่างว่ะ ไปผมขอได้ป่ะรูล่าง วิ่งมาขนาดนี้ อ่ะสัตว์ให้ใช่ไหมเนี่ย
เออ
เห็นวิ่งมาถ้าขนาดนั้นไอ้เหี้ย <laughs> ลอง
มันจะเอา ได้เหรอ
ไม่รู้ไงลอง
ต้องให้มันตันก่อนอ่ะมันไม่ยอม
ไม่ได้มันไม่ตัน
ดูเบี้ยว
ล่างหายอะ
อยู่กลางนั่นนะ
เออว่ะ กูวิ่งไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวเก็บว้าไว้ วินวอล์กไฮเปอร์ BKB หาคอน
เดี๋ยวอัพแล้ว
ดีไหมวะ แต่ skill มันเยอะมากเลยอะ
ไม่เดินไปซื้อของไว้สัตว์
นี่ข้างล่างนี่เขาก็ระวังเหมือนกัน
Netflix
เฮ้ยนี่กูได้ skill 3มึงแล้ววะปะ skill 3มึงอ๋อไอตีไม่พลาดนี่วะ
พี่คิดไงเครื่องบิน3ลำครับ
เครื่องบิน 3ลำอ๋อน่าจะที่
อะไรวะ
ลุงข้างบ้านซื้อมาหรือเปล่า
อะไร
<laughs>
กูไม่รู้เลย
มันเดินเข้าไปบอลร้านค้า
ไม่ยั้ง
ยังหรอวะเมื่อกี้กูเห็นเดินแป๊บๆ
มาเดินมาหยุด
ข้างบนมันจะเล่นกันเปล่า
ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยติดตามข่าวไอ้เหี้ยลุง
ใจเย็น เนี่ยพอมันเดินมานี่
เอ้ยอ๋อ
มันมาส่องแล้วอะ
เอาตีแม่ง ไม่อัพอีกสัส
ตายอยู่มั้งโอ้โหไม่ตายกูหิวให้อะ
Illusion.
ไม่อัพมันตีเหรอ
ยังไม่ได้อัพ ทีนึง
มันกระตุกแปลกๆวะ อ๋อเกมแรกของวันเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้เล่นกันเลย
หรอเกมแรกของวันมันต้องกระตุกก่อนใช่ไหม
เออ
ล่างหายวะ
คือไม่ได้กระตุกเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ๆ
ศัตรูหายไป
FPS แม่งร่วงไปศูนย์เลย
กูเห็นมึงก็เป็นอย่างนี้อยู่ประจำ
เออเป็นแต่โน้ตบุ๊กด้วยเป็นที่อะไรวะจอ ก็ไม่น่าใช่นะ แค่โน้ตบุ๊กกูก็ไม่ได้ใช้
อ้าวมึงได้ด้วย
รีวิวทำไม นะไอ้เหี้ยมีหลบ skill หนึ่งกู
เราดันล่าง combo skill อีกามันก็3ก่อนนะมัน3แล้ว1หรือจะ1แล้ว3ก็ได้แต่3มันจะเป็น stun แต่มันก็ไม่ใช่ stun <laughs> เป็น mini stun skill 1นี่จะเป็น damage ต่ออันนี้ skill 1ไม่ได้มี
อ๋อ
mini stun อะไร
กูนึกว่าเฮลบิง6
ฟิน support ไอสัตว์
กูระแวงเลยเมื่อกี้
ตัวสิ้นคิดใช่ไหมคิดไม่ออกกดฟิน
คิดไม่ออกก่อนเออ
ดันเลยเราดันกันเลย มึงเวล5ใช่ไหม เดี๋ยวถ้ามันเข้าองศากูอ่ะมันได้อ่ะมันก็น่าจะได้อยู่อ่ะ
ก็คือ
มันลงล่างปะล่ะ มันยกกูเลยวะ
Do as your master commands, minion.
นั่นดี
โอ้ย
จะตาย ไปไม่ได้
กี้กูโดนมันยกอ่ะเฮีย
ระยะ skill 3มึงกับ1เอ้ยกับ ulti มันไกลคนละอย่าง
กับ 1ตีมันในนี่กว่า แค่3กับ1นี่โอ้โหเท่ากันเลยกู
ยังไงก็ต้อง3ก่อนอ่ะ 1 ไม่มีประโยชน์
ใช่ไงยังไงก็ต้องปา 3ไปก่อน งั้น1ก็ไม่มีอะไร
หยุดอะไรไม่ได้สโลว์ก็ไม่มี
ผู้ใส่ให้โดนป้อมดิโดนคีกับป้อมไป
Invisibility.
ไปไกลเหี้ยนี่
มันจะดีนายยังวะ
อย่าจะกูเอง มาดิกูโยนให้
รถถังเข้าไปเร็วๆ
โถ่
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
คนนอน เจ็บ
เจเนซิสเอ้ยเดี๋ยวเฮียบิงรองเท้าไอ้นี่
เป๊ปมันอ้อมเฮียขนาดนั้นมั้ยนะ ถึงไหมปอน
โอ้โดน
ต้องซูมต้องซูมต้องซูมมานาวไม่พอปะนะ
เหี้ย
ตายปะวะ
ไม่ตายปะ แต่ออกไม่ได้นะ
ดันคีบไปอีกหน่อยก่อน กูใส่ฮิวไปให้โอ้โหปอนเอ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยกูเริ่มรำคาญแล้วคีเนซิสเนี่ย
กูรำคาญทั้งคิเนซิสทั้งไอเนี่ยได้อยู่ ที่เดียว
โจมตี
คิเนซิสทั้งคิเนซิสทั้งเฮลบิง
ไม่โคตร
<laughs> ไปบนวะปอน เล่นเพื่อวินวอล์กใบอะไรอย่างงี้ ไฮเปอร์วินวอล์กใบเอลเดอร์ แบบโซโล่จ๋าๆ เรานี่หยุดชัวร์ๆมีแค่เป๊ปใช่ไหมเนี่ย ยังจะฆ่าคนนอนเงี้ย น่าจะมาบนเยอะ ไอ้เหี้ยมืดเงียบเอ้ยนี่คินิสิตอ้าวหายไปได้ไงกดเหตุหรือไง
ไม่เข้าฟ็อกไอ้เหี้ย
ฟอกเหรอวะ
เดินขึ้นข้างบนอ่ะตรงเนี้ย
อ๋อขึ้นนี่เหรอ
ระวัง
เนี่ยคนนอนมา
Defend your buildings, damn it!
สวย เป๊ปเห็นไหมข้างบน
ไม่เข้าพ่อ
กูปิดโยนเป๊ปก่อนไอ้เหี้ย อันนี้ไว้ใจไม่ได้แล้วเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ย
บนได้นะเนี่ย
เอ้ย
ไอ้ skill 2เรามันจะได้ทั้งฮิวได้ทั้งตีเร็วนะมัน คือเราจะตีเร็วด้วยทั้งเพื่อนทั้งเรา เราให้ใครไปก็ได้ buff ตีเร็วนั่นแหละแค่ประมาณ4ครั้งมั้ง อัพเต็ม ยังมันยังไม่บิง
คอมเหี้ยอะไรมึง
ปอนคินิสิต กูลังไปอ่ะ ตายก่อนเฮีย
มีหวาด
เฮ้ยส่งฮิวไปทันโอ้โหไม่รอด กูโดน ulti แน่เลยวะเนี่ย นั่นไงจริงด้วย
อ้าวมีหวาดตรงนี้เหรอ
ระวัง
มีหวาดก็ไม่บอกนะ
กูก็ไม่รู้ว่ามันมีไอ้เหี้ย
ระวัง
กำลังมา โอ้โหเยอะไปปะไม่ได้ปะเดโบไม่ได้มา
ไม่ว่าไอ้เหี้ยเงี้ย เห็นมันอะไปซ้อนไปอะไร
ที่อยากวิ่งเข้าไปเล่นมากแต่กูคนเดียว
ว่ามาละ
มันยังไม่วิ่ง คือต้องรอเดโวดึงโดนอย่างเดียวเลยอะ เรียบร้อยตึงโดนกูด้วยไอ้เหี้ย อันนี้ตายอยู่ข้างหลังเจ็บหมดเลย สวย ยิงมังกรมันทิ้งนี่บอลเหี้ย
ระวัง
ล่างแป๊บบนล่าง
มึงไปไหนไอ้มังกรส้นตีน
ระวัง
ตาย
จะซูมอะ
โอเคได้วอล์กแล้วเพื่อน ผมน่าจะวินวอล์กแล้วทันเดอร์คาวก่อนแล้วก็ใบหรือมันก็วอล์กแล้วใบเลย
ไอ้นนท์เป็นคนบอกคอนตัน
อีกาคอนตัน ทำในโตไว้แล้วรอดูในโตแล้วกัน ในโตคอนตันนี่เฮียอันตีอ่ะ
เพราะหน้า
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ถ้าเป็นเฟสโรต้านี่ไม่ได้แดกเพราะความไม่ตาย เยอะกว่าจะง้างได้แต่ละที
คนนอนเล่นขวางกระจายวะ กลาง ยังไงวะ
มีวาร์ปแล้วนะ
กูวิ่งมาอยู่มึงมาซูมก็ได้ นี่
ลองดาเมจไปดิ
ซูมเลยเหรอ เจาะเวทแล้วเหรอ
เออ
เฮียมันเดินยาวเลยอะ
Regeneration.
8 วิมีวอล์กเอ้ยมีซู
คิวให้ ไป ทีหนึ่ง
You and I are gonna be real good friends.
คินิสิตเดินมาเฮียนี่ปอนแล้วถอยเลยนะ
Double damage.
อันตีทำไมแม็กมัด
มาเตีย
อันตีแล้วเดิน เพิ่มมาทำไม
เขาก็หมั่นไส้มึงออก
นอนไล่กูอยู่
กูมา
นี่ยิงไปหนึ่งที
เดี๋ยวก่อน
ยิงไปที
ต้องเอาแม็กมัดปะ
ไอ้เหี้ยนี่เป็นไร
เฮียเลือดเด้งโอ้โหคินิสิตอยู่ตาย Mission
โอ้ปืนคู่ปืนคู่
Complete ดูดิมันอะไรกูขนาดนั้นเนี่ยคินิสิตเนี่ยกูอยากจะรู้จริงๆ
Warrior of the light.
คือแบบจะวิ่งตรงหากูอย่างเดียวเลยเฮียตั้งแต่ข้างล่างแล้วแบบต้อง skill ให้ได้อะกูต้อง skill ใส่มึงให้ได้อะไรเงี้ย
ต้องให้ได้ยังไงก็ต้องให้ได้
เฮียมันอะไรจะขนาดนั้นวะ มึงไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลยเหรอ
ออกเจดดิไอ้เหี้ยมึงไม่ออกเจดเหรอ
ใครคินิสิตอะ
เมื่อไหร่จะดี เออ ยกแล้วยกทั้งทีเหี้ยนนท์ ไม่ใช้ก็
ใช้ ulti ไปแล้วใช่ไหม เราใช้ ulti ไปแล้วทั้งทีเงี้ย
ดูก่อนไว้ได้หมดเร็วไอ้เหี้ย
โคนอนไหมเฮียมึงวับไหนนะ
รอบกลาง
กูว่ามาบนเนี่ย
วิ่งไว้ได้บาดบนสว่างจังวะ
ซูมถึงปะล่ะลองวิ่งมาให้ถึงซูมก่อน
ถึง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะให้กูถึงก่อน กูดูให้ก่อนก็ได้
อยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮียมันโดดถึงปะ
รอหัวขึ้นอ่ะ เอาเลย
I'm just getting started.
คนนอนเล่นขวาน่ะเส้นทางยาวไกล
ถ้ามึงวอล์กนานจังวะ
ฮะ
ถ้ามึงวอล์กนานจังวะ
เฮียกูเพิ่งกดวอล์กตรงนี้
ระวัง
Choo choo, mother.
อ๋อ
กูไม่ได้กดตรงป้อม
เอาต่อดิ พวกกันมา
ระวัง
กำลังวิ่งไปกลางกำลังไปเล่นด้วยเอ้ยยังมาเจ็บ
อ๋อแสนไม่มีอันติถ้ามีนี่กูยุให้ลงนะ
อ่ะ จะให้เดโวกดสักกึบสักหน่อย โอเคเราได้ฮันเดอร์ขาวแล้วเพื่อน งั้นผมอยู่บนต่ออีกหน่อยแล้วกัน
เข้าปะทะตรงนี้
ดูหน่อยนน ยังเหมาะเลย
มึงแยกล่างเลยมึงมีขวดเอาไปดิ
เออว่ะ
กูอยู่บนไอ้เหี้ย
กำโทษ ก็เลือดเต็มอยู่นี่ว่ะ
มีใครมาเล่นบนหน่อยหรอวะมาฟาร์มป่าอย่างเงี้ย
หมันไส้เข้าใจไหม
Illusion.
นี่ มึงตัวเดียวเลย
แล้วมันไส้ใครวะ คินิสิตกับเฮลบิง เราเอามันไส้สองตัวล่าง
เดินทางนี้ใช่ไหม นี่ ไอ้สัส
บนหายวะ ไม่มีใครมาเล่นบนกับกูเลยอะ แต่ตัวบางมากนะอีกานี่บอกเลย บางเฉียบ แบบนุ่มนิ่มอะ
วานหมดอะใครซื้อไปวะ
ข้างบนเมื่อกี้มันหมด ไม่มีใครแก้ด้วยเฮลบิงมีอันติมันน่าระวังนะ ว่าน่าจะมี
ใช้ไปแล้วน่าจะ อุ้ยจะครึ่งหลอด
ไอ้เหี้ยไม่มีใครฟาร์มจริงอะข้างบนเนี่ยคีบดันขนาดเนี้ย
นั่นไงโดดไปแล้วด้วย
คนน็อตโดดแล้วด้วย
เหมือนจะไม่มีวอร์ดด้วยนะ
ลองดูกูกด2ใส่มาเลยเนี่ย
ตายเพื่อน
ตาย
กำลังไป
คอไม่ออกเลยสัตว์เลือดเด้งแบบแบล็ก คือกด2มารอแล้วอ่ะตีเร็วอ่ะ
รีเจน
กำลังวิ่งไปเอา มันน่าได้วิ่งเร็วด้วยนะไอ้ skill 2เนี่ยได้ตีเร็วกับฮิว
รอนบัฟดิ
มันจะ buff อีกเหรอ แต่ ulti เรานี่มันจะสร้างความเสียหายแค่ 50% นะมัน ต้องมีกระทาฟ้าถึงจะเป็น 100% แบบโดนเต็มๆถ้าออกขี้ก็ติดขี้
ล่างโดน
กำลังไปอ่ะ ไม่น่าทันเฮ้ยเดี๋ยวเป้มทำไว้ให้แต่ละตัวก็เจ็บอยู่ คนนอกเดินทางนี้บอล
คนนอตเดินมา ไปดูดิ
Regeneration.
อ้าวเจอแมงมัดว่ะ
โอ้อยู่นู่น แม่งมัน
ตายปะ
เติมให้
เฮียไม่ตายวะ คนนอกน่าจะมีครอบนะ รอมันโดดออกมาไหมฟูไป คินิสิตมาว่ะนะกูกดอันตีเลย
Bow before me. I'll be here all day, baby.
มียายเฮ้ยเบบี้
Tasty! Defend your buildings, damn it!
คลิปล่างเพียบเลย แต่มันฮิวไม่ได้แรงมากแต่มันฮิวที นะอีกา ฮิวไม่แรงแต่ฮิวที
ไม่มีความแรงเลยนิว
ฮิวร้อยหนึ่ง แต่มันทีเด็ดตรงตีเร็วเอ้ยเพื่อนโดน
แต่กูโดนไล่อยู่เนี่ยเรียบร้อย
โอ้โหแม่งมัดกูค้อนทอง
ตีเบ้า
รออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ซูมเหี้ยอะไรกูเนี่ย
มันไม่เดินมาต่อว่ะกูอยากลองเล่นเหมือนกัน
ไอพวกเหี้ยด่าใครวะเอาด่ามัน
เฮ้ย มันทำอะไรเนี่ยมันใส่ใครวะ แม่งถึกไปอ่ะบอล
เหี้ยสโลไม่โดน
เริ่มเลยถอยกันดีกว่าแล้วกูตัดรูนแล้วถอยละ กินสิทธิ์มาแล้วอาลีกู นี่ถ้าสมมุติแม็กมันอยู่ฝั่งกูแล้วมันมีบิงมันคงดูดแม็กมันแล้วบิงมาตันกูรัว
มันใช่
ๆล่อตีนปะล่ะ ทำตัวหน้าเดาปะล่ะ
กูตายก่อนดิให้มึงมาตัน นี่ตันไปแล้วไอ้สัตว์
มากูมา กูเรียกมันนะ
เออ
เฮียหมอบ โอเคบอลสวยยกกูอีกแล้วมึง ดูมันใส่ทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยซูมไม่โดนซูมโดนนี่หว่า ซูมไม่โดนเหี้ยแล้วกู
จูไม่โดนเฮียเลย
หนึ่งโดนหนึ่งโดนมีโล่เมื่อกี้
จะได้ใบแล้วอ่ะ เนี่ยผมทำใบมันทำใบไว้หาค่าโซโล่
เฮ้ย
ทารอดยังไม่วอล์ก
ยังไม่ได้อีกเหรอ
ยังไม่รู้อะแต่ที่แรกเห็นยังไม่ได้นะ
ทักทาย
มันน่าเล่นเจดจริงๆไว้กูเนี่ย
หลอดเลือดไม่เด้ง
แต่พอเล่นมันเป็นแครี่อย่างนี้แล้วก็รู้สึกไม่อยากออกเจด แต่มันน่าออกมากนะ skill สั้นๆ
สั้นจริง
เราอยู่แต่ล่างก็ได้ จะได้บายแล้วด้วย กูเล่นได้อีกชุดหนึ่งอะเติม mana ก่อน
ไปวาร์ปก่อน กินสิทธิ์ นอน เพิ่งไปเติมมา
กลับใหม่ เป๊ปบิง
ไม่โดน
เป๊ปต้องเข้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เข้าสิพ่อ
เป๊ปเข้าสิ ตาย
Somebody stop me!
เอ็นแหลก
แต่เล่นอีกานิ้วต้องพันหน่อยมันกดยิกยิก <laughs> กด E กด1กด2
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตัดรูกัน เรียกเขาว่าอีกา
คลิกไม่โดน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮลบิงกระทาฟ้านะเว้ย เนี่ยตัวพี่เกม กลางโดนแล้วครับเอาละมันล้มเดโวกันวะ เฮ้ยเรามีแซนด้วยอะ น่าจะได้อยู่แหละนี่ยังมัดดูไปไง เอา
ไอ้เหี้ยเป๊ป
เรียบร้อยโดนเฮลบิง
เอฟ
กูกำลังมา
กูขอโทษว่ะ
ตายแอดแลดสองเลย
กูนี่ไปให้ฮิวไปให้
นี่เลย จะแคปชั่น
ไปไหนแล้วน้อง
เอาแล้วบอล
ไม่ได้ ไม่ได้
ตายไอ้เหี้ยโดดก่อน เอาเลยกูตียาวๆเหี้ยกูโดนตันบอลยิงเม็ดนึงดิ โคตรแดก
มีนายเพื่อนหน่อยเร็ว
เหี้ยเป๊ปบิงมานี่
เอฟไม่ตายไม่ตาย
บิงมาขวาง
ที่มันเอามังกรเดินตามกูไอ้สัตว์ ได้ใบแล้ว ใบมันเล่นกับเราผมว่าคุ้มนะอีกาเงี้ยมันเป็นตัว skill เงี้ยใบมันทำให้ โดน skill พวก อินเงี้ยแรงขึ้นด้วย แรงขึ้นเท่าไหร่วะ 15% หรือเปล่า
ตอนนี้ถ้าสายเวท บินไม่แนะนำให้เล่นคาราฟ้ารอให้เพื่อนอัพให้ก็ได้ เอ้ย
ไม่ต้องกูว่าเล่นแค่เจาะเวทดาบแสงเจาะเวทกิมมอก็พอสเปล
ใช่ จะเวทจิมมอก็แรงละ
เจาะเวทชิ้นเดียวก็แรงแล้วต้นเกมถ้าติดไว้อะ
แต่ถ้ามีก็ดี เดี๋ยวนี้
กู เป็นไฮเปอร์แล้วก็เอลเดอร์แม่งนะ ปอบอลกูมีใบเดี๋ยวรออย่าพึ่ง
เดี๋ยวแคนเซิลเกิดไม่ทัน
เผื่อได้โคนอส กูว่าไม่ได้ละซูมทักไปเลยก็ได้ ไอ้คินิสิตแทนได้ปะ
เอสิตไม่ โอ้ เปิดเอ้า
กูกดใบด้วยไงทำให้มันโดนแรง
อ๋อ โดน damage กูไป700อะเมื่อกี้
กูบวกไป15ด้วย 15% มันกดเห็นพอดีเมื่อกี้ ได้รูนเจ๋งวะ ใบกู5วิอะ นี่มึงซูมแทบหมดหลอดอะ เดินกลับ เฮ้ยเลือดเด้งไอ้เหี้ย
เลือดเด็ก
ปีนเผามันเลยสู
สโลโดนไหม
ห่วยมันแมนบอตายแอดแลดสองเลย
Choo choo, mother.
เอาละมั้ง
คินิสิตเดินมาไอ้เหี้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Defend your buildings, damn it!
ก็
ฆ่าคนนอนยากว่ะแม่งมัดอยู่นี่
ฆ่าแม่งก่อนดิ
ซูมมาถึงไหมล่ะ กูต้องเอาไอ้เนี่ย ทีเดียวเองว่ะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
ตาย ตายตาย
A Hellborn barracks has been destroyed.
มียังดีมีมึงปิดช่วยปิดให้
9 วิมีสูงนะ
กู10 วิมีใบ
วอล์กมาวะ
มีหวาดป่ะเนี่ยที่เรายืนกันเนี่ย
ไม่มีไม่มีเก็บเลย เออรับบอก
ตอนซูมใครโคนอสปะ
ฮัลโหล
อย่าซูมแล้วอีก
I bet you're starting to like it. You and I are gonna be real good friends.
สัตว์ แล้วเลือดเด้งทีก็แลก
ดึงไม่ทันตายแล้ว
ระวัง
เป๊ปเข้าเป๊ปโดนชุดใหญ่เฮีย น่าสงสารจริงๆ
ขนาดมีโลกนะ
Here comes the conceit, folks. We all saw this coming.
กดกิมมอมีโล่กัน
You and I are gonna be real good friends.
ยังเกือบตายอ่ะ
ไฮเปอร์คาวอยู่ไหน
คิดว่าลูกน้องมีประโยชน์เหรอตอนนี้ไอ้เหี้ยมีทั้งกิมมอทั้งปุ๊กู
<laughs> เออมันติด spell ด้วยไม่ใช่เหรอ ถ้ามึงออก
เออ
spell อะ
วิ่งกลับเลย
ใครพูดแล้ววะ
ไม่รู้
นกเอี้ยงกูเดินยังไม่ถึงบ้านเลยวะเนี่ย จะเอาไฮเปอร์คาวสักหน่อย
โดนเวทแรงขึ้นครับโดนใบ
ใช่บ้านทำให้เวทแรงขึ้น 15% ไม่ใช่เวทหรอกคือทุกอย่างเลย 15% ความเสียหายที่ได้รับใช่
หรอ แล้วถ้าโดนทั้งหมดอ่ะ
โดนทั้งหมดเลย
อ๋อเออว่ะกาย
ทุกอย่างหมดเลยใช่
เออ มันโดนทุกอย่างแรงขึ้น15%
เนี่ยเดี๋ยวมึงมีกิมมองั้นกูเดินไปบ้านแล้วมึงกดกิมมอซูมสักตัวกูว่าถึงตายอ่ะ
12วิอ่ะ
แต่กูต้องเอาตัวเข้าไปบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยใช่เรื่องไหมเนี่ย เอ้ยดึงโดน แล้วมันแหลกอะไรเนี่ย
Well, we all saw this coming.
ตาย
You and I are gonna be real good friends. Choo-choo, mother. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กูรอ แกล้งคนนอต หวาดแล้ววะนะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
คนน้องเขาไม่เล่นแล้วอ่ะผมว่าน่าจะจบเพียงเท่า
A Hellborn barracks has been destroyed.
นี้แล้วเพื่อน
ออกสตาร์ทดิ
เฮ้ยเดินมาอยู่อ่ะเฮ้ยมาติไอ้เหี้ย ถือว่าสวย
ตาย
เออ
Well,
เอ้า
we all saw this coming. You and
อ๋อ
ติดพิษมึงบ้าง
I are gonna be No one is going to save you.
อ่ะโอเคเพื่อนเกมนี้กล่าวประมาณนี้แล้วกันมันก็ไม่นานมากนะผมก็ตั้งใจว่าอยากได้ฮาคอนอีกชิ้นแหละอ่ะประมาณนี้ไว้ค่อยเล่นใหม่แล้วกันไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นที่ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายครับ
We all saw this coming.